คือ อีโตข้อขาวๆคู่กันก็
อืม
อีที่มัน เหลือลูกตัวเดียว
ไก่ป่า
อืม
อุ้ยเตง มันคือวุ่นวายแท้สาเฮา
เดี๋ยวเขาเข้า
โอ้เจ้าห้ามให้มันบ่ อันมันมีความรู้สึกว่ามันปลาใหญ่แห้งเนาะ ดูอันค่อยๆรู้สึกอันนั้นละตัวเฮ้ย ค่อยเห็นอันแม่ปลาช่อนน่ะนะ
นั่นแม่มัน
แน่ๆๆๆๆสิไปไสล่ะเดี๋ยวคือบินไปว่ามันนกแหละ
นั่นแหละแม่มัน
อู้ยปลาเราทำไมแบบ โอ้แม่เพิ่นเป็นไก่ป่า
เดี๋ยวมาใส่นี่เลย
เอ้าเขาทิ้งลูกเหรอ
บ่ทันทิ้งมามึงมันตื่นจังวะ เดี๋ยวมันก็สิมากกต่อ
แล้วมันจะรอดไหมแม่ใหม่แม่นบ่
อืม
เลี้ยงเองเถอะ อุ๊ยเยอะเลยเอาออกไปไหมเอาออกไปบอนเถอะปะ อย่างนั้นไม่รอดคอกวังหันเหลือตัวเดียวสิบสองตัวเว้ยมันหนาเงินอยู่ดิ สิบสองตัวไม่รอดไปไปจัดเตรียมเดี๋ยวค่อยเอาออกไป
เดี๋ยวให้แม่มันตื่นก่อนเถอะ
ไม่ไม่ไม่ต้องให้เขาเห็นลูกเขาเลยเอาลูกที่มันคลอดแล้วออกมาหมดเลยแล้วให้มันมากกไข่ต่อ มันรู้อยู่เดี๋ยวลูกมันก็อยู่นี่แหละ จัดการเถอะไม่งั้นถ้าใจบ่แข็งพ่อเนี่ยบ่รอด บ่ได้บ่ได้ไก่ลูกไก่ปลาอีกแล้ว สิบสองตัวงวดที่แล้วหายหมดเลยเหลือตัวเดียว มันก็เว่นเวอร์เกินไป แล้วก็ได้กินหน่วยละบักท่าน มามามาจะเอาเลี้ยงลูกช่วยมา มากกไข่ต่อ
เดี๋ยวมันก็มา
เดี๋ยวยายเลี้ยงช่วย ไม่เอาหรอก ต้องใจแข็ง ไม่งั้นก็ไม่เหลือ สิบสองตัวเด่นเนาะเฮ้ยมันออกวังหันมันบ่
บ่มันออกแต่หก
โอ้ได้หกเนาะ ได้ได้หกเออ เออสิบสองลูกสิบสองฟองมันบ่สิบสามฟองได้ได้ลูกหกตัว
บ้านนี้ ห้างนี่มันกำลังโกกอยู่มันก็ตื่นออกไป
อีกอีกบ่นี่อันนี้อีกวะ
มันทันออก
เดี๋ยวต้องมาทำสะอาดเอาปูนขาวมาโรย อุ้ย สามหกเก้าสิบสิบเอ็ด โอ้ my god ไก่ป่าเต็มบ้านแล้วงวดนี้ปลายฝนต้นหนาวพอเบิดฝนทำสะอาด หลก เอาดินมาถมอีกว่าหนอซื้อดินมาจากรถสองรถมาลง มันสูงคือจังบ่ชื้น มาดูไก่น้อยดีกว่าอยู่บนหลังคาก็ไม่รู้กี่ตัวอยู่บนหลังคาโล่งรถ อันนี้ก็อยู่ในลกในเล้าเลย ตัวเล็กนิดเดียวให้ยายจับหน่อย ให้ยายจับหน่อยจะได้แข็งแรงเข้มแข็งมุดเขาไปอย่างล่ะลูก <laughs> น่ารักน่ารัก อันนี้ก็กำลังจะออกนี่ อย่ากระเทาะซอยได้นี่กำลังกระเทาะแล้วนี่
ให้แม่นมันกระเทาะก่อนอีกปล่อยไว้ก่อนจักมื้อสองมื้อ
ตัวเล็กนี่เหรอ
เออ
ตัวเล็กด้วยเหรอ
อืม จังออกพร้อมกันจะพร้อมกันกับแม่ต้องออกออกกลางคืน
งั้นเหรอ โอเค โอเค
ยามกลางเว็นเห็นบ่พอแต่ย่างเข้าไปมันก็แล่นออกหนีออกไป
โอเคโอเค งั้นก็ให้แม่กกให้ออกให้หมดทุกตัวแล้วจะมาบอนนะลูกนะ เพราะว่า
พอแม่มันมาปกนำ
เออ อย่าปงเองก็แล้วกัน คือสิบ่ปงเองดอกเนาะ โอเค รอก่อน